ราศีตุล หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน หกสี่ นี้นะคะ คุณจะมีโชคเรื่องของการเงินค่ะ และที่สำคัญการงานของคุณนั้น ก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปติดตามรับฟังดวงก็สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะ หากใครที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นประจำ คนแชร์ข่าวพารวยจะคอยเตือนก่อนเสมอนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงนั้น ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติ อย่าได้งมงายนะคะ ดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวงค่ะ อย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงนะคะ ข้อดีก็คือว่า หากเราดูดวงแล้วเรารู้ละวันนี้วันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา หากแม้นว่าวันนั้นมาถึงเราจะได้หาทางออก และหาทางแก้ไขได้ทันเวลา นี่แหละค่ะ นี่คือคือข้อดีของการดูดวงนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ก็มาฟังกันดีกว่านะคะ ว่าชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนี้นะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง การงานจะราบรื่นหรือไม่ การเงินจะมีรายรับพิเศษเข้ามาช่วยบ้างหรือไม่ เรียกได้ว่าถ้าหากเกิดปัญหาติดขัด จะมีทางออก มีทางแก้ไขหรือ ไม่นั่นเองนะคะ ทั้งเรื่องงานและเรื่องของการเงินมาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นสิ่งแรกเลยที่อยากจะขอบอกชาวราศีตุลนะคะ ก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะ ในช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าเก็บอารมณ์ไม่ค่อยจะได้ ที่ผ่านมาข่มอารมณ์ ได้เอาอยู่ ถึงแม้ว่าภายในจะขื่นขมนะคะ มีเรื่องให้คิด แต่ภายนอกคุณจะไม่ค่อยเอ่อ คนภายนอกจะไม่ค่อยรู้ว่าคุณนั้นก็แอบเหงาเศร้า อยากให้คนอื่นเข้าใจบ้าง คนจะคุณจะเก็บเงียบนั่นเองนะคะ แต่ในช่วงนี้ให้ใช้สติให้มากๆนะคะ อย่าให้อารมณ์พาไปค่ะ โดยเฉพาะในที่ทำงานนะคะ หากมีอะไรมากระทบกระเทือนจิตใจ คุณจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เราทำอะไรผิด ทำไมต้องนินทาเรา ทำไมไม่ถามเราก่อน แอบน้อยใจค่ะ การกระทำและคำพูดของคนในที่ทำงานนั่นเองนะคะ บางวันนี้นั่งท้อแท้ไม่อยากทำงาน อยากไปทำบุญ อยากไปพักผ่อน อยากไปเที่ยว คืออารมณ์เหงาเหงาหน่อยๆจะมีมาบ่อยนะคะ ถึงได้บอกว่าให้คุณมีสติให้มากๆค่ะในช่วงนี้ อย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาค่ะ เพราะว่าในช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าคนรอบข้างคนในที่ทำงานของคุณจะจับตาคุณเป็นพิเศษนะคะ บางครั้งก็จะมีเรื่องที่ทำให้คุณนั้นไม่สบายอกไม่สบายใจมากระทบจิตใจของคุณด้วย มันก็เลยทำให้คุณไหนคุณจะคิดเรื่องของการเงินเรื่องของทางบ้าน และมาผสมผสานกับเรื่องที่ทำงานกลายเป็นว่า โอ้ในช่วงนี้มีความรู้สึกว่า เหงาๆน้อยๆน้อยใจนั่นเองนะคะ เพราะในช่วงนี้อย่างที่บอกค่ะ คนจะจับตาคุณเป็นพิเศษ อย่าได้สนใจนะคะ คำพูดเป็นแค่เสียงนกเสียงกาค่ะ ไม่ได้มาช่วยให้เงินในบัญชี หรือไม่ได้ช่วยให้งานของคุณนั้น แก้ไขได้ง่ายขึ้นเลยนะคะ เป็นอันว่าให้ตั้งใจทำงานจะดีกว่าค่ะ ในช่วงนี้ ในช่วงนี้นะคะ มาที่เรื่องการงานของคุณกันบ้าง เตือนเรื่องของอารมณ์ไปแล้วนะคะ ว่าให้คุณระมัดระวังให้มากๆ เป็นไปได้ก็ไม่ต้องไปรับฟัง ถึงแม้ว่าเราเลี่ยงไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปใส่ใจมากนักนะคะ ให้ปล่อยผ่านค่ะ มาที่เรื่องการงานกันบ้าง การงานของชาวราศีตุลในช่วงนี้นะคะ เตรียมตัวเหนื่อยค่ะ เรียกได้ว่ายุ่งแน่นอน คุณจะได้ช่วยเหลืองานคนอื่น นอกจากงานของตัวเองแล้วนะคะ แก้ไขงานบ้างละ ซ่อมงานบ้างละ ทำงานแทนคนอื่น ทำ เอ่อ คนอื่นแก้ไขยาก แต่คุณแก้ไขได้นั่นเองนะคะ หลายครั้งที่ผ่านมามันมักจะเป็นแบบนี้ที่สำคัญชาวราศีตุลจะเป็นคนที่เก่ง มีไหวพริบดีควบคุมอารมณ์เก่ง เรียกได้ว่าหากได้ไปหน้างานแล้วคุณเอาอยู่ทุกสถานการณ์ ฉะนั้นในช่วงนี้ ไม่แปลกค่ะ หากมีปัญหาเกิดขึ้นในงาน ในบริษัทของคุณในออฟฟิศอะไรก็ตามนะคะ คุณจะเป็นคนแรกๆค่ะ ที่คนส่วนใหญ่จะนึกถึงคุณนะคะ การงานของคุณถือว่าไม่เกินความสามารถนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อยๆยุ่งๆ เรียกได้ว่าคุณแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะคะ ในช่วงนี้การงานนี่รัดตัวเลยทีเดียว แต่ว่าคุณจะแก้ไขได้สำเร็จในที่สุดนะคะ และที่สำคัญงานบางงานจะมีความคืบหน้านะคะ ชาวราศีตุลในช่วงนี้ใกล้เป้าหมายละ ในช่วงนี้หากคุณติดขัด จะมีคนช่วยเหลือในงานของคุณ ให้งานของคุณนั้นได้เดินหน้าต่อไปด้วยนะคะ เรียกได้ว่าจะมีคนคอยช่วยเหลือละ จากนี้ไปไม่ ไม่โดดเดี่ยวเหมือนเช่นที่ผ่านมาแล้วนะคะ ฉะนั้นถึงได้บอกว่าระวังอย่างเดียวก็คือระมัดระวังอารมณ์ให้มากๆในช่วงนี้ อย่าเผลอนะคะ อย่าเผลอ เก็บอารมณ์ได้จะเป็นการดีที่สุด เป็นอันว่าการงานของคุณในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนี้ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ คุณจะสำเร็จค่ะ แต่ก็ทำเอาคุณหงุดหงิดหัวเสียไปเหมือนกันนะคะ เรียกได้ว่า โอ้โห กว่าจะเสร็จแต่ละงานนี่งานบางงานนี่แก้ไขกับงานไม่พอยังจะต้องมาหัวเสียหงุดหงิดกับคนอีกนะคะ ข้อดีก็คือว่าชาวราศีตุลในช่วงนี้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตาม ทุกๆอาชีพเลยนะคะ หากคุณมุ่งมั่นหรือว่าตั้งเป้าหมาย ตั้งความหวังเอาไว้ในงานนะคะ ให้คุณรับรู้เอาไว้เลยนะคะว่าชาวราศีตุลในช่วงนี้ คุณใกล้ที่จะสำเร็จแล้วนะคะ เรียกได้ว่ามีความคืบหน้า อย่างน้อยๆไม่นิ่งเหมือนที่ผ่านมานะคะ มันจะมีคำตอบในตัวของมันเองในช่วงนี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง ผลจากการที่คุณเหน็ดเหนื่อย คุณก็จะต้องมีเรื่องดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ เรียกได้ว่าเรื่องบางเรื่องนี่ก็ทำเอาคุณยิ้มนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมาย แต่อย่างน้อยๆ เจ็ดสิบแปด ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ผ่อนคลายบ้างละ ไม่เครียดเช่นที่ผ่านมา หนักเหมือนเดิมค่ะ เหนื่อยเหมือนเดิม แต่เรื่องบางเรื่องงานบางงาน คุณจะโล่งอกโล่งใจกว่าช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะคะ เป็นอันว่าชาวราศีตุลในช่วงนี้จะเหนื่อยๆยุ่งๆ อยากให้คุณนั้นหาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะ หรือผ่อนคลายบ้างค่ะ อย่าจดจ่ออยู่กับงานมากจนเกินไปนะคะ เป็นห่วงจริงๆ ที่พูดแบบนี้ก็เพราะว่าเป็นห่วงชาร์จแบตบ้าง แล้วคุณจะมีแรงกลับมาต่อสู้กับงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่าได้วิตกกังวล อย่าคิดมากนะคะ ที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าจะบอกเรื่องของการเงินให้แก่คุณนั่นเองนะคะ ชาวราศีตุลหลายๆท่านนั้น นอกจากจะเครียดเรื่องงานแล้วยังเครียดเรื่องเงินด้วยนะคะ เอาละจะมาไขปัญหาให้แล้วนะคะว่าการเงินของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ การเงินของคุณในช่วงนี้ยังอยู่ในลักษณะที่ว่าได้มาจ่ายไปนะคะ ดึงตรงนั้นมาจ่ายตรงนี้ แต่ฟังแล้วอย่าตกใจนะคะ คุณมีข้อดีค่ะ ข้อดีก็คือว่าคุณจะมีโอกาสได้โชคลาภในเรื่องของการเงินนะคะ หลายๆท่านนี่ก็โอ้ได้ยินคำนี้นี่ชื่นอกชื่นใจเลยนะ แต่ว่ายังไม่รวยนะคะ ยังไม่รวยนะ จากไหนล่ะ เช่น เงินบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอย คุณมีดวงที่จะได้นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะให้คุณไม่หมดนะ หรือว่าจะได้ไม่หมดตามที่คุณต้องการ หรือมาอีกหนึ่งที่ เงินที่คุณคาดไม่ถึงว่าคุณจะได้ หรือเงินที่คุณไม่คาดคิดว่าจะได้ คุณมีดวงที่จะได้นะคะ ในช่วงนี้ เงินอะไรที่คุณคาดไม่ถึงว่าคุณจะไม่ได้ คุณจะได้ค่ะ เป็นอันว่าการเงินของชาวราศีตุลนะคะ หากคุณคิดว่าอยากไปนั่นมานี่คุณจะได้ไปอย่างแน่นอนค่ะ อยากกินได้กิน อยากซื้อได้ซื้ออย่างแน่นอน พอถึงเวลาเอาเข้าจริงๆ คุณจะมีวิธีหาเงินมาจับจ่ายใช้สอยจนได้นะคะ เรียกได้ว่าทั้งการงานและการเงินถึงจะทำให้คุณเหนื่อยและเครียดกับการบริหารบ้าง แต่โดยรวมแล้วคุณเอาอยู่นะคะ ไม่เกินความสามารถของคุณอย่างแน่นอนค่ะ ชาวราศีตุลเตือนอีกครั้งระวังให้มากๆก็คืออารมณ์ของคุณนั่นเองนะคะ มาที่เรื่องสุขภาพกันบ้างดีกว่าค่ะ ข้อนี้ก็สำคัญไม่น้อยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะชาวราศีตุลนั้นที่ชอบทำอะไรเร็วๆ ชอบทำอะไรแบบโอ้ช้าไม่ได้จะต้องไวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ในช่วงนี้จะทำอะไรก็ขอให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณมีดวงที่จะประสบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ หรือมีดวงจะเจ็บตัวนั่นเองค่ะ จะเดินชนนั่นชนนี่เตะนั่นเตะนี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดินไปดีๆชนนั่นหัวไปโขกตรงนั้นโหม่งตรงนี้ยังมีเลยนะคะ ดวงคนจะเจ็บตัว เรียกได้ว่าระมัดระวังตัวนิดนึงจะทำอะไร และที่สำคัญใครที่มีโรคประจำตัวนะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีตุลอาจจะเกิดจากการที่ว่าคุณนั้นทำงานหนักพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ โรคประจำตัวของคุณนั้นจะกลับมานะคะ ในช่วงนี้มีดวงที่จะเจ็บตัวแล้วโรคประจำตัวที่คุณเป็นอยู่ ก็จะกำเริบมาได้ง่ายๆในระยะนี้นะคะ เป็นอันว่าสรุปแล้วนะคะว่า ชาวราศีตุลในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณก็ตามคุณเอาอยู่ทุกเรื่อง การงานของคุณนั้นบางงานบางงานจะมีความคืบหน้า จะทำให้คุณนั้นได้ชื่นอกชื่นใจขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ จะไม่นิ่งนะ การงานจะมีเรื่องดีๆเข้ามา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเหน็ดเหนื่อยการแก้ปัญหาแก้ไขงาน แต่ผลสุดท้ายแล้วคุณจะจบลงได้ดีลงได้ด้วยดีนะคะ การเงินก็เช่นเดียวกันค่ะ ทั้งคุณจะมีเรื่องที่ให้ชื่นอกชื่นใจเรื่องของการเงินเข้ามา แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่ายังไม่ถึงรวย ยังไม่ถึงกับรวยได้มาก้อนหนึ่งนั่งกินนอนกิน ยังไม่ใช่ชาวราศีตุลในช่วงนี้นะคะ เป็นอันว่าการงานการเงินคุณรอดอย่างแน่นอน เอาใจช่วยนะคะ ชาวราศีตุลเจอกันใหม่คลิปหน้า กับคนแชร์ข่าวพารวยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกการติดตาม หากคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ